เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warrior 8 หรือว่าเกม3ก๊กกันอีกแล้วนะครับก็ part นี้นะครับจะเป็น part พิเศษกว่าครั้งไหนๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาสอนทุกๆคนนะครับเก็บดาวทองของแต่ละก๊กกันนะครับง่ายๆก็คือผมจะมาสอนวิธีปลดล็อกดาวทองของแต่ละด่านในแต่ละก๊กนะครับก็เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็ถามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับพี่ตังครับปลดล็อกดาวทองด่านนี้ยังไงครับผมไม่รู้เลยอะไรประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าทุกๆคนเนี่ยอยากรู้กันตัวสั่นแล้วนะครับตัวผมเองก็โอ้โหทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะครับมาวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนน้องๆนะครับในการปลดล็อกดาวทองของแต่ละด่านในแต่ละก๊กนะครับว่าด่านตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันปลดล็อกดาวทองยังไงนะครับคือบางด่านเนี่ยมันก็บอกเราละเอียดเลยนะครับว่าวิธีได้ดาวมาเนี่ยทำยังไงนะครับหรือบางด่านเนี่ยมันก็ไม่บอกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมาย question mark เนี่ยแล้วก็ให้เราไปหาคำตอบเองนะครับคือก็ไม่รู้ว่ามันบังคับให้เราไปซื้อบทสรุปหรือเปล่าในสมัยนั้นนะ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องถึงมือบทสรุปหรอกครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้นะครับโอเคมา ผมก็จะมาขอเลือกเป็นอันนี้ครับเราต้องเล่น Story Mode นะครับเพราะว่า Free Mode เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันจะไอ้นี่หรือเปล่า <laughs> มันจะสามารถปลดล็อกดาวทองได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่เคยทำนะครับเพราะผมมองว่ามันดูยุ่งยากจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเล่น Story Mode กันแล้วกันนะฮะ โอเคมา เรามาเริ่มที่ขอเลือกเป็นจ๊กก๊กก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็น main จ๊กก๊กเนี่ยพวกจ๊กก๊กเนี่ยมันมีแต่ตัวที่มันเล่นง่ายๆนะครับตัวอื่นนี่มันเล่นยากนะเอาจริงถ้าเกิดว่าเทียบกับจ๊กก๊กแล้วเนี่ย แล้วก็ในเรื่องก็เข้าใจง่ายกว่านะครับโอเคมาเลือกเป็นจ๊กก๊กนะครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าด่านแรกเนี่ยมันก็มีดาวให้เอาถึง2ดาวเลยนะครับก็ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะว่าปลดล็อกยังไงหรือว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมขอบอกก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปทำให้ดูกันคือด่านนี้นะครับการที่เราจะได้2ดาวมาเนี่ยดาวแรกนะครับก็คือเราต้องช่วยเหลือชาวบ้านของจ๊กก๊กนะครับที่ถูกพวกทหารพันธมิตรของเราเองเนี่ยแหละรังแกอยู่นะครับคือภารกิจตรงนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบเราไม่ทันได้รู้ตัวนะเพราะว่าเราเนี่ยโฟกัสอยู่ที่การเล่นเกมเนี่ย เราก็ไม่ได้โฟกัสภารกิจหรอกนะครับเพราะว่าอยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตกันเนี่ยก็เราจะไม่รู้เลยนะครับเงื่อนไขมันก็อันนี้แหละนะครับให้ช่วยเหลือชาวบ้านของเตียวก๊กนะครับที่โดนฝ่ายพันธมิตรของเราเนี่ยรังแกอยู่นะครับแล้วก็สำหรับดาวที่2นะครับทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าดาวนี้ได้มายังไงนะครับไอ้ดาวที่2เนี่ยมันก็จะปลดล็อกมาเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำภารกิจดาวแรกสำเร็จนะครับก็คือภารกิจที่2เนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดเราไอ้นี่ครับเราช่วยชาวบ้านของเตียวก๊กได้แล้วเนี่ยเตียวก๊กก็จะมาช่วยเราสู้ในภารกิจครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ภารกิจที่ปราสาทอ้วนเสียนะครับก็คือเขาจะมาช่วยเรา2ภารกิจนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตกันนะครับเขาก็จะมาช่วยถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขของดาวแรกสำเร็จอะดาวที่2มันก็จะปลดล็อกออกมาเองนะครับนั่นแหละนะฮะโอเคถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บดาวกันเลยดีกว่านะครับไป ก็วิธีเก็บดาวเนี่ยเราจะเล่นระดับไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะว่ามันไม่นับอยู่แล้วนะครับว่าจะเอาระดับไหนมันไม่เหมือนเก็บอาวุธนะครับที่ต้องเล่นระดับ hard ขึ้นไป งั้นก็ผมจะเอา Chaos แล้วกันนะครับ ไปครับเราจะ skip ไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้แหละนะครับว่าจะทำให้ดู ถึงภารกิจไหนนะเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันนานไปไงโอเคครับเราจะเอาใครเป็นพรีเซนเตอร์ดีก็ต้องพี่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ มา พี่ใหญ่เล่าปี่นะ ครับ
I must realize my ambition to serve the people.
มาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย สิ คือถ้าเกิดว่าเราได้ดาวมาเนี่ยนะครับทำภารกิจแบบว่าปลดล็อกดาวมาได้เนี่ยฉากจบของภารกิจครั้งนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับจากที่เตียวก๊กเนี่ยจะถูกสามพี่น้องร่วมสาบานเนี่ยฆ่าตายไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปช่วยเหลือชาวบ้านของเตียวก๊กนะครับที่ถูกพันธมิตรของเราเนี่ยรังแกอยู่นะครับเตียวก๊กก็จะไม่ตายนะครับมิหนำซ้ำเนี่ยเขายังบอกว่าเขาจะเลิกเป็นผู้นำกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองแล้วนะครับเพราะว่า ก็เล่าปี่อุตส่าห์ไว้ชีวิตเขาครับแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านของเตียวก๊กนะครับทำให้เตียวก๊กเนี่ยก็คิดได้นะครับว่า เดินทางตรงนี้มันไม่ถูกเลยนะครับก็เลยอันนี้ครับวางมือจากการเป็นโจรกบฏโพกผ้าเหลืองแล้วก็ไปช่วยเล่าปี่ที่ภารกิจต่อไปนะครับนั่นก็คือภารกิจที่เฮาโลขวนนั่นแหละนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะ ก็เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยมันยังไม่โผล่กันมานะครับชาวบ้านของเตียวก๊กเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องทำภารกิจไปตามที่ตัวเกมเนี่ยมันบอกก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชาวบ้านโผล่มายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ก็เพราะว่าไอ้ภารกิจเนี่ยมันจะโผล่มาแบบอยู่ๆก็โผล่นะครับถ้าเกิดว่าไม่สังเกตกันดีๆเนี่ยกว่าเราจะรู้ตัวนี่เราก็ไปบึ่งไปฆ่าเตียวก๊กแล้วนะครับแล้วเตียวก๊กก็จะตายไปแบบเอื้อแบบเรียบร้อย ก็เพราะว่าเราตอนแรกเราไม่รู้ไงฮะว่าภารกิจให้ทำอะไรเราก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาแรกๆเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า ผมไปทำเตียวก๊กตายทั้งที่จุดประสงค์หลักของเราเนี่ยเราอยากเล่นในเรื่องสมมุตินะครับ ก็นะ <laughs> มาดูคลิปเก่าของตัวเองก็เอ้าทำไมเราไปทำอย่างนั้น <laughs> งงเลยนะก็ตอนนั้นผมเพิ่งหยิบมาแคสใหม่ๆครับผมยังไอ้นี่ไงผมยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะชาวบ้านตรงนี้เขาไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่คนนี้นะต้องแยกให้ออกนะว่าคนไหน <laughs> ไม่ใช่คนนี้ ปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนเลย เราปีนี้เป็นตัวที่ตีค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง อันนี้ gatekeeper ครับตี ปุ๊บปั๊บเปิดเรียบร้อยครับโอเคครับทุกคนเห็นไหมฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวนะอ๋ออย่างงี้อย่างงี้เฮ้ยไม่ใช่อ๋ออันแรกนะครับลืม <laughs> ผมลืมว่ะนะฮะเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีตัวอยู่ข้างในตรงกลางแผนที่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับนี่ไอคนนี้แหละนะฮะตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าฮั่นตงนะครับมันไม่ใช่ฮันตงของไอมือขวาซุนเกียนนะครับคนละคนกันนะครับคนนี้ คือไอคนนี้เนี่ยมันจะโผล่มาแบบอยู่ๆก็โผล่ออกมาเลยครับเราก็เลยไม่ได้สังเกตกันไงก็วิธีปลดล็อกดาวทองเนี่ยก็คือต้องฆ่าคนนี้แหละนะครับแล้วก็ช่วยชาวบ้านของเตียวก๊กนั่นแหละนะฮะจุดประสงค์หลักของเรา โอเค ไปครับ เรารู้ภารกิจแล้วเราก็บึ่งไปเลยดีกว่าฮะชาวบ้านกำลังไอ้นี่อยู่กำลังเดือดร้อนนะครับขอความช่วยเหลือจากเรา เพราะฉะนั้นเราจะรีบบึ่งไปช่วยนะเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับมันจะมี gatekeeper เนี่ยเฝ้าประตูอยู่นะครับเราก็ต้องฆ่า gatekeeper ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวประตูมันไม่ยอมเปิดนะครับ โอ๊ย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  อุ้ย ตายซะ นี่ครับรอประตูเปิด โอเคนี่แหละครับ สำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าม้าเล่าปี่นี้มันยังเป็นม้าน้ำตาลอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เต็กเล้านะครับ
What a show, brother!
นี่ครับชาวบ้านพวกนี้แหละ ไอ้ฮันตงเฮ้ยฮันตงนะครับ <laughs> เกือบด่าผิดคนแล้วเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับมันก็แค่นี้แหละง่ายๆนะไม่มีอะไรมากเลย พอฆ่าไอ้นี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะรีบไปฆ่าเตียวก๊กก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาไม่ตายอยู่แล้วแต่แค่แบบ เรียกว่าอะไรนะแต่แค่พ่ายแพ้แก่เราแล้วก็ยอมมาเป็นพวกเราแค่นั้นเองนะครับ ก็แค่นี้แหละถ้าเกิดว่าเราไปฆ่าเตียวก๊กได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเตียวก๊กก็จะไม่ตายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนฆ่าเตียวก๊กเลยแล้วกันนะฮะนี่ครับเตียวก๊กก็จะยืนรอเราอยู่ตรงนี้นะครับมาดูกันซิว่าเขาจะตายไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ตายเนี่ยแสดงว่าเราทำเงื่อนไขผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตายปุ๊บ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ เงื่อนไขก็ไม่ผ่าน แต่ว่าเขาไม่ตายหรอกนะเพราะว่าเราช่วยเหลือชาวบ้านเขาได้แล้ว นะครับขอจบเลยแล้วกัน ตายซะ โหถึกมาก <laughs> เอื้อ เป็นไงครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยชาวบ้านของเตียวก๊กเนี่ยเตียวก๊กก็จะหงายหลังแล้วก็นิ่งไปเลยนะ อันนี้คือเขายังไม่ตายนะครับ เป็นไง อันนี้ก็คือเงื่อนไขทั้งหมดแล้วกันนะฮะ เหมือนว่าเขาจะพูดประมาณแบบพวกเจ้าเชื่อไหมว่าจะทำให้สวงสวรรค์ที่หายไปของพวกเจ้ากลับมาได้หรือเปล่านะก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาพูดอะไรนะผมอ่านไม่ทัน
I know nothing of heaven,
เล่าปี่ก็บอกว่าข้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสวงสวรรค์
nor do I wish to cut you down
ข้าไม่ได้ ต้องการที่จะ ทำร้ายเจ้าหรือทำร้ายคนของเจ้าหรอกนะ
or hurt your people. Causing discord is a crime,
การที่เจ้าสร้างความแตกแยกนั้นเป็นอาชญากรรม
but the human heart
แต่ว่าจิตใจของมนุษย์เรานั้นสามารถให้อภัยกันได้
can both forgive and atone for
และชดใช้ในสิ่งที่ตัว เองนั้นได้กระทำผิดไป
such acts. You preach the way of peace.
ตัวของเจ้าจงเบิกทางแห่งสันติภาพ
Cast aside violence
ละทิ้งความรุนแรง และนำผู้คนของ เจ้าด้วยหัวใจที่
and lead the people with your heart.
เจ้ามีซะเถอะ ยังคม โอ้ นายท่าน โอ้ยฟังแล้วเลื่อมใส ตัวท่านช่วยให้ข้าได้ตาสว่างแล้ว ดึงดาวดึงดาว ข้าเห็นชัดแล้วว่าข้าตั้งใจจะปฏิบัติตามคำสอนของท่านนะครับ ลูกประคำหรือไส้อั่ววะนะชาวบ้านทุกคนก็ยินดีกับเตียวก๊กนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเตียวก๊กตายเนี่ยชาวบ้านแม่งด่าเราเลยนะ ฮะช่างไร้เดียงสานัก
How naive!
ภาษาอะไรวะ
No,
ไม่ใช่ หรอกนะ
this is the way.
นี่เป็นวิถีที่ทำให้ผู้คนทั้ง
Look at the happy faces of the people.
หลายแหล่นั้นมีความสุข
Great! Wonderful! Well,
มันก็ จริงอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ
you might be right. Our sworn brother
พี่น้องร่วมสาบานของเรา
has taken the first step
ได้ ผ่านก้าวแรกในการเดินทางของเขาแล้วล่ะ
on his long journey.
ก็จบแค่นี้แหละนะครับวิธีการได้ดาวทองของภารกิจแรกนะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับพอเราช่วยเตียวก๊กได้สำเร็จแล้วปุ๊บเนี่ยภารกิจต่อไปนะครับยุทธการที่เฮาโลกัวเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราสู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่ง ก็คือนี่ครับ ยุทธการที่อ้วนเสียนะครับเขาก็จะมาช่วยเราสู้อีกเหมือนกันนะฮะเหมือนอย่างตามเคยแล้วก็ มันมีกี่ภารกิจวะมันก็เยอะอยู่นะ ที่เขามาช่วยเราสู้นะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับวิธีการปลดล็อกดาวทองทั้ง2ดาวของภารกิจแรกนะครับในเรื่องของจกก๊กต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกฉากจบหนึ่งของภารกิจแรกแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยชาวบ้านของเตียวก๊กเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับพอเราเล่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับมันจะมีภารกิจช่วยชาวบ้านของเตียวก๊กเนี่ยผุดขึ้นมานะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะปล่อยเลยนะครับเราจะไม่ช่วย <laughs> เราจะไม่ช่วยนะครับใจดำเป็นไงไม่ช่วยด้วย เราจะมาดูกันนะครับว่าอีกฉากจบหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาแรกๆแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็อยากให้เขารู้นะครับ ไม่ <laughs> ใช่อะไรมากหรอกเนี่ยก็ทำคลิปแบบนี้ทั้งทีเนี่ยก็อยากจะให้มันละเอียดเข้าไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเราไอ้นี่ฮะกำจัดพวก เนี่ย ไอ้พวกนักเวทของเตียวก๊กเนี่ยออกไปกันให้หมดนะครับ ไปออกไปออกไปออกไป ชึบ โอเค เก็บมันโถมานะครับ มา แล้วก็ฝั่งตรงนี้ครับนักเวทของเตียวก๊กเนี่ย มีกันค่อนข้างเยอะเหลือเกิน ทุกครั้งที่เตียวก๊กเนี่ยยกทัพมาช่วยเรานะครับเขาก็จะเอาไอ้พวกนักเวทพวกนี้มาด้วยนะถ้าใครสังเกตกัน โอเคหมดยัง ประตูไฟยังไม่เปิดนะครับแสดงว่ายังไม่หมดต้องเคลียร์ให้หมด ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไอ้นี่แล้วอ่ะน่าจะต้องภารกิจละ part แล้วนะครับ ก็กะจะยัดรวมกันแบบคลิปเดียวให้จบเลยแต่ว่า รู้สึกว่า <laughs> มันจะนานเกินไปนะเอาจริงนะนี่ขนาดตัดออกไปบางส่วนแล้วนะก็รู้สึกว่ามันยังนานอยู่นะครับงั้นเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ภารกิจละคลิปแล้วกันนะ <laughs> ดูจากทรงแล้วนะครับก็นานอยู่พอสมควรแหละนะเนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะมันมีภารกิจขึ้นมาแล้วนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเราจะไม่ช่วยนะครับเราจะปล่อยไปเลยดูซิว่าจะมีฉากจบเป็นแบบไหนนะครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สนดาวก็เล่นเล่นแบบผมนี่แหละฮะไม่ต้องสนใจพวกชาวบ้านถ้าใครจะเอาดาวก็ไปช่วยชาวบ้านซะนะ <laughs> ก็ ลืมบอกจุดประสงค์นะครับในการได้ดาวมาเนี่ยมันช่วยอะไรใช่ไหมฮะ ก็ไอ้ดาวทองพวกนี้เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือมันจะปลดล็อกด่านลับที่เราไม่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับเพราะว่ามันต้องทำเงื่อนไขใน ด่านนั้นๆนะครับถึงจะปลดล็อกด่านลับออกมาได้นั่นแหละนะครับ ก็คือมันเอาไว้ปลดล็อกด่านลับนี่แหละ <laughs> นึกว่าเล่น Harvest Moon อยู่นะครับ แต่เสียดายดิมันไม่ได้ปลูกผักนะครับกับจีบสาวเน้นฟันเน้นฟันเน้นลง dungeon อย่างเดียว <laughs> อุ้ยอันนี้เตียวโป้นะครับ ตอนแรกผมอ่านเป็นอะไรรู้ป่ะ ผมอ่านเป็นเตียวเปา <laughs> จริงอ่านเป็นเตียวเปาจริง โอเค เอาครับเดี๋ยวรอประตูเปิดนะฮะเอา what the fuck มันไม่มีประตู <laughs> ไม่มีประตูตั้งแต่แรกแล้วเหรอ มา ไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับอะไรที่มันไม่กระพริบเนี่ยเราไม่ต้องไปฆ่าก็ได้นะอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าผมติด <laughs> เจอใครลกหูลกตาไม่ได้อยากจะฆ่าอย่างเดียวเลยเนี่ยพรีเซนเตอร์ของเราก็เป็นเล่าปีนี่แหละ กระบี่คู่นะครับเล่าปีกระบี่คู่ มาเดี๋ยวเอาม้าโดดดิถึงไหมถึงไหมเอ้ยถึงว่ะ เอาเว้ยเต็กเล้าอายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> เต็กเล้ามันชนไม่แรงก็จริงนะแต่ว่าพลังการกระโดดนี่แม่งโอ้โหสุดยอดนะครับ มา ไหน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 เอ้ยเอ้ยเอา ไอ้ เสียงหมาเห่าต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยมันติดสัตว์นะอุ้ย นะครับค่ายพวกตัวกระพริบกระพริบบอกเนี่ยประตูจะได้เปิดนะเห็นไหมเปิดละโอเคมา เราจะไปลองฆ่าเตียวก๊กกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเอ่ยฉากจบ จะเหมือนอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าอันนี้ต้องการให้มันละเอียดยิบแบบละเอียดจนเข้าปากปุ๊บคือกลืนลงไปเลยอ่ะไม่ต้องเคี้ยวเลย <laughs> นะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง นะครับต้องเจอนี่วิชาลับ กระบี่ผ่าร่างกายก็ฮู้ พระคุมเสื้อเกราะ มันกันกระบี่งั้นหรือ มาฮึบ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 ชุบชุบ เรียบร้อยครับเตียวก๊กก็ ตาย แล้วก็ชาวบ้านของเตียวก๊กเนี่ยก็จะตาหน้าเราว่าเป็นอสุรกายเป็นฆาตกรอะไรเทือกนี้แหละนะครับ
Awful. And I thought the Yellow Turbans were bad.
เขาก็ พูดประมาณว่าน่ากลัว จังเลยคนพวกนี้นะครับเนี่ยฉากจบเปลี่ยนเลย
If I'd gotten in the way, those monsters would have cut me down too.
<laughs> เป็นไง ถ้าพวกเราต่อต้านไอ้สามคนนั้นแล้วก็พวกเราก็ต้องพบจุดจบเหมือนกันเหรอ
Brother, do not lose heart.
เฮ้ยพี่ ใหญ่อย่าไปฟังเสียงหมาเสียงกาเลยอุ๊ยโทษทีแปลแรงไปหน่อย
Our battle was based on honorable principles.
การที่เรา ต่อสู้กันมาจนถึงตอนนี้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ล่ะนะ
That's right. If we don't stop these rampaging fools,
ถูกต้องแล้ว ถ้าเราไม่หยุดไอ้พวกบ้า
then there'll never be an end to it.
พวกนี้แล้วก็แผ่นดินก็จะไม่สงบสุขสักทีนะ พี่
That may be so.
อาจเป็นเช่นนั้นก็ได้
But nonetheless,
แต่ถึงกระนั้นข้า
it pains me to see such
ก็เจ็บปวดที่เห็นความกลัวและความทุกข์ทรมานเช่นนี้อยู่เรื่อยไปนะสิ
fear and suffering. Look,
เฮ้ย
once the Yellow Turbans calm down a little,
ดูสิไอ้พวกโจร พวกผ้าเหลือง สีเหลืองเหมือนขี้นะมันตายกันไปหมดแล้วผู้คนจะได้สงบสุขไงท่าน
the people will be much better off.
<laughs> เราเล่นครับ
However,
คนดูก็บอกว่า
the true cause of the people's pain
อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงของความเจ็บปวดของผู้คนน่ะยังมีอยู่ทุกทิศทุกทางนั่นแหละ
is still around. Yes, I believe that this is just the beginning.
เล่าปีก็พูด ว่าใช่รู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยพอมันตัดเข้าฉาก FPS ผมตกไปอยู่ที่30 29เลยอะ เนี่ยครับบรรยายอะไรนี่นั่นนะครับมาข้ามไป <laughs> เนี่ยครับแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละนะครับยุทธการที่เฮาโลกวน อ่ะมาดู กันก่อนว่า
I fight so that honor may carry the day.
ถ้าเกิดว่า เราฆ่าเตียวก๊กเนี่ยเตียวก๊กก็จะอยู่ในภารกิจไหมนะครับมันก็ไม่อยู่หรอกนะครับเพราะว่าเขาตาย <laughs> เห็นไหม ไม่อยู่ครับโล่งเลย หาเตียวก๊กไม่เจอสักคนนะครับ เห็นไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราช่วยเตียวก๊กล่ะ ฟึบฟับเตียวก๊กอยู่ไหนนี่ครับ เตียวก๊กก็จะมาช่วยเราสู้ในภารกิจครั้งนี้เช่นกัน นั่นแหละครับแล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยเขาก็จะมาแจมเป็นป่าปลายนะครับนั่นแหละนี่คือข้อดีของการที่ช่วยเตียวก๊กให้รอดนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นไอ้นี่แล้วกันนะเป็น part ละภารกิจแล้วกันนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัดรวมเดียวกันเนี่ยผมว่ามันโอ้โหมันจะนานเกินไปนะครับโอเคเอาไว้ไงเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับ part หน้าก็จะไปปลดล็อกในเรื่องของภารกิจที่3นะครับที่มีชื่อว่า ศึกซีจิ๋วมั้งนะ <laughs> ใช่ป่ะลืมละโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ